ถูกหวยกิน
ถูกหวยกิน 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 วันนี้เชฟดวงจูจะมานำเสนอเมนูเด็ด ผัดลอตเตอรี่ขี้เมา เรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ 1. ลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล 1 จาน ใส่กันไปเลย คนเครื่องปรุงให้เข้ากัน คนเลย มาดูส่วนผสมที่ 2 ผักอะไรก็ได้ ที่กินแล้วตาย ใส่เลย ขั้นตอนสุดท้าย คนให้เข้ากัน ใส่จาน ปิดแก๊ส กินได้ ตายเถอะกู